เราต้องกำหนดนะ ทุกครั้ง เราจะจำเป็นต้องกำหนด เมื่อไหร่ที่เรากำหนด ธรรมจะตั้งขึ้น ถ้าเราไม่กำหนดนะ หากไม่มี การชิงช่วงชิงของธรรมชาติสามฝ่ายก็เกิดขึ้น ไม่มีใครแพ้ใครชนะ แต่หากเรากำหนด ในส่วนที่ ทำให้ธรรมอันเป็นกุศลตั้งขึ้น ฝ่ายกุศลก็สามารถเหนี่ยวนำพลังงานอันบริสุทธิ์ ที่ชื่อว่าบุญนั้น ให้ไหลผ่านเข้ามาได้ ในการกำหนดนั้นให้เรากำหนดรู้ อย่างแรก เราจะรู้เนื้อรู้ตัวก่อน เมื่อเรารู้เนื้อรู้ตัวแล้วนะ ตอนนี้ อันดับต่อไปคือเราจะรู้อะไร เราก็จะรู้ในกรรมฐานของเรา แล้วก็เลือกว่าเราจะรู้ในกรรมฐานไหน ที่เหมาะสมที่เราคุ้นเคย เราก็กำหนดรู้ในกรรมฐานนั้น ด้วยความใส่ใจ จดจ่อแล้วก็ใคร่ครวญไปใคร่ครวญมา ซ้ำๆ ค่อยๆทำ ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่ง ให้เราทำอย่างเพลินๆ เพลินๆไปเรื่อยๆด้วยใจที่ผ่อนคลาย ด้วยใจที่ปลอดโปร่ง โล่งๆว่างๆเบาสบาย ให้เพลินๆไปเรื่อยๆ ในขณะที่เรากำหนดรู้ และรู้อยู่เสมอไม่เผลอนี้เอง ก็ให้เรา ตระหนักว่า ดวงรู้ เมื่อตั้งขึ้นแล้วก็จะเหนี่ยวนำเอาพลังงานอันบริสุทธิ์ที่ชื่อว่าบุญ ให้ไหลผ่านเข้ามาในกลางความสว่างของดวงรู้อย่างต่อเนื่อง พลังงานอันบริสุทธิ์นี้ จะมีธรรมธาตุ บริสุทธิ์ศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีเดชมีอานุภาพสามารถขจัดมลทินเครื่องเศร้าหมอง อันเป็นปัญหาและอุปสรรค ในหลากหลายรูปแบบของนิวรณ์ธรรม อันเป็นตัวก่อความทุกข์ยากลำบาก ให้เกิดขึ้นแก่ชีวิตของเรา หรือเกิดขึ้นกับการปฏิบัติธรรม บุญญาธาตุบริสุทธิ์ก็จะมาชำระมลทินเครื่องเศร้าหมองเหล่านี้ เอง ไม่ใช่เราเป็นผู้ชำระนะ เราบทบาทหน้าที่ของเรากำหนดรู้ เพียงแค่รู้อยู่เสมอไม่เผลอเท่านั้นเอง นี่คือบทบาทหน้าที่ของเรา เมื่อเรากำหนดรู้ดวงรู้คือดวงสติก็ตั้งขึ้น เมื่อดวงรู้ดวงสติตั้งขึ้นเขาก็จะเป็นผู้เหนี่ยวนำพลังงานอันบริสุทธิ์ ให้ไหลผ่านเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และพลังงานอันบริสุทธิ์นี้แหละ ที่จะเป็นผู้ชำระมลทิน ความบริสุทธิ์และความสกปรกเขาเป็นอริกันเป็นศัตรูกัน เมื่อพลังงานบริสุทธิ์บังเกิดขึ้นก็จะชำระพลังงานอันเป็นมลทิน ให้เบาบางเอง ดังนั้นเอง สิ่งที่เราต้องการคือพลังงานอันบริสุทธิ์ที่ไหลผ่านเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แต่หากเราเผลอ ดวงรู้ก็จะหายไป ดวงไม่รู้คือดวงอวิชชาก็ตั้งขึ้น อวิชชาก็จะเหนี่ยวนำเอามลทินเข้ามา สิ่งสกปรกต่างๆก็จะเข้ามา ทำให้นิวรณ์ธรรมปรากฏขึ้น เราก็ กำหนดรู้ใหม่ ให้ดวงรู้ตั้งขึ้น เมื่อดวงรู้ได้ตั้งขึ้นอีกครั้งก็จะเหนี่ยวนำเอาพลังงานอันบริสุทธิ์เข้ามาชำระมลทิน เนื่องจากมลทินเขามีจำกัด เราก็เพียงแค่ทำอย่างต่อเนื่องเท่านั้นเอง ในที่สุดมลทินก็หมดไป เมื่อมลทินหมดไป มิติที่ละเอียดกว่าก็จะดูดเราเข้าไปสู่ มิติที่ละเอียดกว่าก็คือดวงที่ บริสุทธิ์กว่า ก็จะดูดเราเข้าไป เราก็จะเปลี่ยนมิติไปเรื่อย เราจะหลุดพ้น จากมิติหยาบเข้าสู่มิติที่ละเอียด ดังนั้นเอง เราจึงจำเป็นต้องทำชีวิตนี้ให้หลุดพ้น เมื่อเราเข้าสู่เส้นทางนี้ ชีวิตของเรา ก็จะถูกนิยามหมายว่า ชีวิตคือการหลุดพ้น หลุดพ้นจากมิติ หยาบเข้าสู่มิติละเอียด หลุดพ้นจากมลทิน หยาบ เข้าสู่สภาวะธรรมที่ละเอียดกว่า เมื่อเราเข้าสู่ สภาวะธรรมที่ละเอียดกว่า มิติที่ละเอียดกว่า ผลตอบแทน มากมายที่เราจะได้รับ ก็คือ เมื่อบุญไหลผ่านบุญนั้นก็จะบริสุทธิ์กว่า ศักดิ์สิทธิ์กว่า สมบัติละเอียดที่ติดมาในกลางดวงบุญ ก็จะปราณีตกว่า มีมูลค่ามากกว่า รวมถึงผังสำเร็จ ก็จะปราณีตกว่า อีกทั้งผู้รู้ผู้มีอานุภาพประจำมิติ ก็จะเป็นผู้ที่รู้กว่า และมีอานุภาพมากกว่าด้วย มีสิ่งดีงามเกิดขึ้นแก่เรามากมาย แม้ว่าเรา จะยังคงมืดมืดคุ้มคุ้มค่ำค่ำอยู่ก็ตาม การเปลี่ยนมิติที่ดีกว่าก็เกิดขึ้นได้หากเราประกอบเหตุที่ถูกต้อง แต่จวบจนเมื่อใดที่เรา เห็นความสว่าง ความสว่างปรากฏขึ้นแก่เรา เราก็จะเห็นว่าอ๋อ การเปลี่ยนมิติมีอยู่ เพียงแต่เราไม่เห็นเท่านั้นเอง ดังนั้นให้เรา ค่อยๆฝึกฝนไปนะ ให้รู้อยู่เสมอไม่เผลอ รู้อยู่กับกรรมฐานที่เราคุ้นเคยไปเรื่อยๆด้วยใจที่ ผ่อนคลาย เบาสบาย ทำอย่างเพลินๆไปเรื่อยๆ ต่างคนต่างทำนะ สัพเพพุทธาวรปตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะละขังพันธามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ สทาโสธีภวันตุเต